<laughs> ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านห้วยราบปากแควนะครับ วันนี้เราจะพามาชมทะเลหมอกนะครับ ซึ่งเช้านี้ เป็นเวลา2 โมงแล้วครับ ทะเลหมอกยังมีอยู่เลยนะครับ ไปดูกันนะครับ
วับ
นี่ครับ
เร็ว ทะเลหมอกสุโขทัย ไม่ใช่ทะเลหมอกด้านเนี่ย
จากด้านหน้านี่เป็น หมู่บ้านห้วยราบนะครับ หมู่บ้านห้วยราบตำบลปากแควจังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ไปดูกันชัดๆนะครับ ที่ทะเลหมอกกัน วันนี้เรามี ผู้โดยสารมาด้วยนะครับ อยู่ข้างหลังนี้ครับ
เราไป นะ วัน
เป็นบ้านอบต.สำรวมนะครับ เป็นบ้านของญาติๆกันนะครับ
ได้
อันนรินะครับ
ได้ อ่ะ
โอ้โหตอนนี้ หมอกลงจัดมากนะครับ เนี่ยมองไปนะครับ สวยงามนะครับ นี่บ้านปู่กับย่านะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ไปชมที่ไร่ดาวเรืองกลางทุ่งกันนะครับ โอ้ทะเลหมอกสวยงาม เห็นไหมทุกคน
เอ็น
นี่ครับโอ้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไร่ดาวเรืองกับไร่ข้าวโพดกันนะครับ
น้าพ่อน่ะ
นี่ไงข้าวโพด กับกวางตุ้ง
พ่อแอนจ๋า
จ๋า
ทำไมไม่มีใครเจ็บมั่งเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้เขายังไม่เก็บกัน นี่เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเห็นนะครับเห็นทะเลหมอกนะครับ
อันนี้ไล่อะไรอ่ะ
นี่ไร่พริก อากาศเช้านี้สดชื่นมากนะครับนี่เป็นเวลา2 โมงแล้วนะครับ ของเดือนมกรานะครับ วันที่จำไม่ได้นะครับ นี่เราไปชมทะเลหมอกกัน ตื่นเช้ามาแบบ ตกใจเลยครับ หมอกขาวเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าถ่ายจากไกลๆนี่ก็ จะเห็นชัดนะครับนี่เราพอเรามาอยู่ใกล้ๆกันปุ๊บ หมอกมันก็จะเหมือนหนีเรานะครับ เดี๋ยวเราเอามาจอดซูมตรงนี้กันหน่อย นี่เป็นไร่ อะไรครับ
ไล่ดาวเรือง
ไร่ดาวเรือง นี่เป็นไร่ดาวเรืองของ อบต.สำรวมย่าแจ๋วนะครับ บุรวมย่าแจ๋วนี่ดาวเรืองสวยงามมากนะครับ พร้อมกับหมอกอันสวยงาม เดี๋ยวเราจะจอดรถตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศกันนะ นี่ครับ โอ้โหหมอกลงจัดมากนะครับวันนี้
จะเหนื่อยไหม
นี่เป็นไร่ของญาติพี่น้องกันนะครับ
พ่อ
ไร่ของ
พ่อว่าตรงนู้นเห็นหมอกชัดเลยอะ
นาลีกับ ลุงเจ๊กนะครับ
พ่อ เมื่อตรงนู้นเห็นหมอกชัดเลยอะ
นี่เราเห็นหมอกกันอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นอีกนะครับ พร้อมไกด์กิติมศักดิ์อ้าวไกด์พาไปเที่ยวหน่อย
ไป
ไปเราจะตามไกด์ไปกันนะครับ
ย่า
เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานข้ามคลองกันนะครับ
ไง
ตรงนี้
ไงตรงนั้นด้วยอ้าวมีโอ้นี่
ก็บริเวณนี้ก็จะทำดาวเรืองกับพริกนะครับเป็นหลักๆนะครับเมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้จะทำเป็น ยาสูบนะครับตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเปลี่ยนเป็นดาวเรืองกับพริก
เยอะ
ซึ่ง
พ่อกายเคย
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ไม่ตก
ไป ตอนนี้เราข้ามมา นี่สะพานข้ามคลองนะครับซึ่งมีน้ำอยู่บ้างครับ
พี่กายเคย
ด้านนู้นนะครับ
มาจับแมลงสาบทองกับ
เป็น เกษตรกรญาติๆกันน้าชัยนะครับน้าชัยกำลังพ่นฉีดยา
พี่เต้แล้วก็จับแมลงกวางกับพี่เต้
โดยอาศัยเครื่องรถแท็กเนี่ยนะครับ
โอเค เก๋เลยเหรอเก๋แบบไม่ดู
เป็น
จะไปไหน
ช่วยในการฉีดยาเนี่ย
ไม่ดูเต้
หลักๆนี่เราจะให้ดูทะเลหมอกกันนะครับ แต่นี่เราพ่วงด้วยไร่ดาวเรืองกันสวยงามนะครับ
พ่อปู่อะ
โอ้ ไม่รู้นู่นปู่จอดรถอยู่นู่น
ไหนอะ